มาแล้วครับ เซียนใหญ่ครับ เหมือนเดิมครับ ได้แล้วครับ โอ้ย บอกแล้วจะไม่ทัน เกือบไม่ได้ครับ นี่ เซียนใหญ่ครับ ปลาปรับครับ
จุ้จุ้จุ้
บอกแล้วครับ ขนาดนี้
เฮ้ย ตรงนั้นก็มีกำนะมึง
เกือบยังจะไม่ทันนะครับ ผมบอกแล้วครับ หมายแรกมันจะแหกหมานครับ หยิบเหยื่อนี่ครับ วันนี้เหยื่อกุ้งครับผม
นู่นไฟแช็กตัดนี่ออกให้เด้อ คอนะ เอาคอเดียวพอมันเกาะ
กัดออกก็ได้ดอก
ตัดไม่ได้เนาะ เอากัดให้เด้อ
นี่ครับ นี่หมายกำครับ วันนี้เซียนใหญ่หมายกำครับ
อ๋อ มีสองคอนี่
ตัดออกเก็บไว้เฉย
งับ นี่ครับ เซียนใหญ่ ดูครับตัวนี้ เมื่อกี้เกือบไม่ทัน ดูตัวที่สองนี่ครับ
โดนแล้วนี่
เอา มันยังไง
ตะกวนเบานี่
โดนแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ อุ้ย โชว์ โชว์ นี่ เซียนใหญ่ปลาตะกรับครับ นี่ ตัวที่สองมาแล้ว แน่นอนจริงๆ โอ้ย เอ้ย ตก ตก หยุด ปลาหยุด ปลาหยุด โอ้ ปลาไม่หยุดครับ ตัวที่สองมาแล้ว จะลงน้ำไปแล้วครับ รอดูครับ นี่เซียนดาวครับ คู่แข่งเซียนใหญ่หมายแตก เซียนดาวหมายกำ นี่ นู่นครับ ของเซียนดาว ของเซียนดาวไปลึกโพด นี่ครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน รอดูเซียนใหญ่ครับ เซียนใหญ่ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง อ้าว ติดต่อ ลงแล้วครับ ดอดยัง ดอดยัง ดอดแล้วครับ ดอดแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวนี้ใหญ่ เอ้ย ปล่อยอีก เซียนใหญ่ครับ เซียนใหญ่ เซียนใหญ่ครับ นี่ ตัวที่สองแล้วครับ ปลากำปับครับ ปลากำปับ นี่ สเต็ปเซียนใหญ่ครับ ไล่ปลาประจำ <laughs> ครับ เดี๋ยวดูอีกสักตัวครับ เดี๋ยวเซียนดาวก็ได้ เซียนดาว โชว์มาหนึ่งตัว ดูก่อนครับ ยังครับ ยัง ยัง เซียนดาวยังไม่ดอดเลย เราดูเซียนใหญ่ครับ เซียนใหญ่หมายจะแตกไหม ดูครับ การใส่เหยื่อของเซียนใหญ่คือใส่จากหางนะครับ ใส่จากหางมาหาหัว นี่ ตำ ที่เก่าเวลาเดิม อ้าว คือจมเลยล่ะ ดอดแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ดอดแล้ว น้องน็อต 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 เหลือที่สามมาแล้วครับ เซียนใหญ่หมายกำปาบ นี่ นี่ครับ ก็ได้อยู่นะ